มาทุกคน มาเปิดขุมสมบัติกันแพงยิ่งกว่าเพชรกับพลอยเนอะเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ทำตั้งแต่ สองพันสิบเก้า นะ มาดูกันว่าคืออะไร And the end ปลาร้าแม่นั่นเอง ได้ก็เลิกเปิดแล้วนะคะ มาเปิดกันเลยจ้า อันนี้เป็นไหเก่าเด้อปลาร้าแม่ โอ้ยหอม ดูสีดิปลาร้าแม่อะ สีดำนัวมาก คนทำให้กินนี่ภูมิใจน่าดูเลยนะเนี่ย มา มาเปิดกัน ยาแม่เปิดปลาร้ายายก่อนนะลูกนะ โอ้ย ดีใจยิ่งกว่าได้เพชรได้พลอยอีกอะปลาร้าแม่อะ ไม่กล้าทิ้งเลยล่ะ กินทุกเม็ดทั้งก้างทั้งทุกอย่าง แม่ อันนี้ก็จะใกล้จะกลับเมืองไทยแล้วไงก็เปิดกินเนาะ ถ้ายังไม่กลับนี่ก็คงไม่เปิดอะ มาดูกันค่ะปลาร้าแม่เสียหรือเปล่าเนี่ย เขาบอกว่าปลาร้าของแม่ ปลาร้าเนี่ยยิ่งไว้นานยิ่งแซ่บ ข้าวเหนียวจิ้มเนาะวันนี้โอ้ยหอมหอมปะเนี่ย โอ้โห ดีมากปลาร้าแม่โอ้ย อยากซี่ไห้ ไปทุกปีมดก็เอากลับมากินทุกปีนะเพราะว่า ปลาร้าที่เนี่ยมันก็มีแต่ว่ามันไม่อร่อยเหมือนปลาร้าแม่ไง กลับไปเมืองไทยไม่เคยขนอะไรค่ะขนแต่ปลาร้าค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำยังไงดีเนี่ยอือหือ โอ้ยเนาะถุงมือก็ไม่มีใส่เทโจกเลยดิมั้งเนี่ยเทเลยเนาะ คือ กลับเมืองไทยไม่เคยขนอะไรค่ะไม่เคยขนพริกไม่ขนอะไรขนปลาร้าค่ะบ้านนี้ กินปลาร้าใครก็ไม่อร่อยปลาร้าแม่เพราะว่าปลาร้าแม่เนี่ยมันต้องเน่าก่อนไง โหมัน เดี๋ยว เค้นเอาน้ำออกให้หมด หอม อือหือบอกได้คำเดียวว่านัวมาก แม่จ๋า จะรู้บ้างไหม ว่าปลาร้า ของแม่มันมีต่อใจ ลูกน้อย ที่แม่ห่วงห่วง ลูกก็ห่วงปลาร้าแม่ที่สุดเลยดูทุกคน อ่ะส้มตำ หาถุงปิดก่อนนะ ปิดปากงี้เด้อ อย่างนี้เลยแล้วก็ โทมัส เสร็จแล้วค่ะ ปลาร้าแม่ค่ะภูมิใจนำเสนอปลาร้ายี่ผ่องค่ะของตกแซ่บเวอร์ ปีนี้จะเอามาสักยี่สิบกิโล <laughs> ถ้าแม่ทำไว้ <laughs> ไปก่อนแล้วชีสบ๊ายบาย